สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ มาครับ วันนี้ได้มานะครับ นี่ อันนี้เป็นเจ้าของบอกว่าเป็นหลวงพ่อโตนะ บอกว่าน่าจะเป็นหลวงพ่อโตวัดบางพลีนะฮะ แต่ผมไม่แน่ใจว่ารุ่นไหนนะ เก่ามากเลยแท้แน่นอนนะครับ นะครับ พระแท้เลยนะ คล้ายๆนะ คล้ายๆหลวงพ่อโตวัดบางพลีนะ ขนาดกำลังหน้าห้อยคอนะครับ สูงประมาณสามเซนครึ่งนะครับ หน้าตักกว้างประมาณ สองจุดสอง เซนนะครับ นี่ฮะ เก่าปึ๊กเลยนะ ถ้าเป็นหลวงพ่อเงินนี่แท้เลยเนื้ออย่างนี้นะนะครับ นี่ฮะ นี่ ยุคสองสี่กว่าแน่นอนนะครับ นี่ใต้ฐานนะ ตกทรายมาแล้วนะครับ นี่ฐานถ้าเป็นหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมอย่างนี้นะโหแท้เลยนะฮะ นะครับ นี่ตกทรายมาแล้วนะ เป็นเนื้อทองเหลืองเนื้อทองผสมนะครับผม หล่อโบราณแน่นอนนะครับขี้เบ้ายังอยู่นะ นะครับ เอาแบบวัดดวงไปเลยนะนะครับ ผมก็ ดูแท้อย่างเดียวนะ ดูแท้ก็ซื้อมานะครับ พยายาม เน้นให้ดูแท้ไว้ก่อน ให้เก่าให้แท้ไว้ก่อน นะครับ ส่วนที่ไหนเดี๋ยวไปลุ้นกันเองนะครับ เอาราคาแบบ วัดใจไปเลยนะนะครับ นี่ฮะ เปิด สี่พันห้าร้อย นะครับผม ทักมาคุยกันนะครับ อยากซื้อเท่าไหร่ พระแท้แน่นอนนะครับ สองสี่กว่าแน่นอนนะฮะ ผมเปิด สี่พันห้าร้อย นะฮะ ค่าบ้านยังอยู่เลยในซอกแขนไหมฮะ นะครับ ซอกแขนซอกขายังอยู่เลยฮะ อยากซื้อเท่าไหร่ทักมาต่อเอานะครับผม ขนาดหน้าห้อยบูชาเลยครับ สูง สามจุดห้า นะครับ สามจุดห้า นะ สามเซนครึ่งนะฮะ หน้าตักกว้างประมาณ สองจุดสอง นะ สองเซน สองจุดสอง นะนะครับ นะฮะ เปิด สี่พันห้าร้อย นะครับ ราคาเปิดนะ ราคาจบอยู่ที่ เอฟ ซี นะครับผม นะฮะ พระแท้แน่นอนนะครับ แต่ขายจบนะฮะ เพราะว่าผมไม่รู้ที่จริงๆนะ เจ้าของบอกว่าเป็นหลวงพ่อโตนะ ผมก็อ่ะ ตามนั้นนะครับ อันนี้ก็ ผมตีเป็นวัดหนังนะฮะ นะ หลวงปู่เอี่ยมวัดหนังนะครับ เป็นเนื้อตะกั่ว พระปิดตานะ เก่าปึ๊กเลยฮะ นี่ก็เนื้อแท้เลยนะฮะ กรรมวิธีการสร้างก็แบบหล่อโบราณเนาะนะครับ ในซอกจะต้องแบบ นะ เป็นขุยยิบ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 นะ เนื้อนี่นะ เป็นทรายไปเลยนะฮะ นะ อันนี้ของเก่าแน่นอนนะครับ ถ้าของใหม่มันจะลื่นๆนะนะครับ ในซอกมันจะไม่เป็นขุยนะ นี่ฮะ พระมีสภาพใช้มานะครับ นี่ฮะ เจ้าของก็บอกว่าวัดหนังนะ นะครับ ลึกลับดีนะปิดตายันยุ่งนะฮะ เปิดเท่ากันนะครับเปิด สี่พันห้าร้อย นะครับอยากซื้อเท่าไหร่ทักมาต่อเอานะครับต้องชอบนะ ต้องดูให้ชอบนะดูนะมันมากเลยฮะ ในซอกเขาจะแบบนะหล่อโบราณนะครับ นะครับเป็นเนื้อตะกั่ว ตะกั่วเก่านะฮะเห็นไหม ตะกั่วเก่าจริงๆนะฮะ เปิด สี่พันห้าร้อย บาทครับปิดตาวัดหนังนะ นะครับ ทักมาขอรูปเพิ่มเติมแล้วกันเนาะ อ่าสายลึกลับนะฮะอย่าพลาดนะครับ สายเหนียวอ่าปิดตานะครับ มาอันนี้วัดเกตนะครับผมนี่สวยตรงนี้นะ บางเฉียบเลยนะครับ อันนี้ผมดูเป็นพิมพ์ หกชั้นอกตันนะครับผมพระสวยเลยนะเดิมๆแห้งๆเลยนะฮะ มานี่ฝุ่นเคอะเลยนะฮะอันนี้ผมล้ำทำความสะอาดไปแล้วนะสวยเลยนะผิวเปิดสวยเลย พระคมลึกนะฮะ บางนะครับ ธรรมชาติดีนะฮะ ธรรมชาติดีเลยนะฮะสวยเลยตรงนี้นะ นี่มีบิดเก่าเนี่ยบินเก่านะขอบข้างสวยนะฮะข้างแน่นแบบวัดเกตนิยมเลยนะฮะ ข้างต้องไม่มีโพรงนะนะครับวัดเกตเนื้อแน่นนะ บางได้บางนะครับดูเนื้อนะ เนื้อแกร่งแต่ว่ามีความหนึบความนุ่มนะครับผม ไม่กระด้างตานะครับนี่ เนื้อแบบเจ็ดชั้นนิยมเลยนะนะครับ หกชั้นอกตันนะครับผม นี่เห็นไหมคมชัดลึกนะฮะ หลังสวยนะเห็นไหมนี่ พลิกหลังมาแท้เลยนะนะครับพลิกหลังมาแท้เลยนะ นะครับนี่ ทักมาขอรูปเพิ่มนะนะครับผม หกชั้นอกตันเปิด สี่พันห้าร้อย นะฮะอยากซื้ออะไรทักมาต่อเอาไม่ต้องเกรงใจถ้าผมมีกำไรผมแบ่งนะครับ ทักก่อนได้ก่อนมาก่อนได้ก่อนนะครับไม่รับจองนะนะครับเป็นพระหน้าใหม่นะครับเพิ่งได้มาวันนี้นะ นี่สวยเลยนะฮะ เกชโยหกชั้นอกตันนะครับผมทักมาขอรูปเพิ่มเติมเนาะ เนื้อสวยมากนะเนื้อแท้นะเนื้อแท้เลยพิมพ์มามีเพี้ยนบ้างนะนะครับ อ่าอันนี้ก็เด็ดนี่แห้งเดิมๆเลย ฐานแซมวรคังจุดเด่นเลยนะฮะ ตรงนี้นะครับบล็อกนิยมนะครับ แขนตรงนี้นะข้อแขนฝั่งนี้มักจะกิ่วหัวไหล่กิ่วนะฮะกดติดแผ่วๆนะครับองค์ไหนที่กดติดแผ่วจะเป็นแบบนี้นะไปเปิดตำราดูได้นะเนื้อนี่ก็ยาศาสตร์เลยนะนะครับ เนื้อโซนตุ๊บตับนะฮะพระเหมือนไม่ได้ใช้เลยแห้งๆนะครับแต่ส่องแล้วมันนะ ดูตาเปล่าแห้งแต่ว่าหยิบกล้องมาส่องแล้วมันนะครับ ลึกนะกดตื้นแต่ลึกเห็นไหมฮะฐานแต่ละชั้นลึกนะฮะ นะครับเส้นแซมลึกคมชัดนะครับนะกดตื้นนะแต่ลึกแปลกมากเลย ข้างบนมีเส้นบังคับพิมพ์เห็นไหมคมๆนะครับ พระมันไม่ได้ใช้เลยนะฮะนะครับแห้งๆนะ แห้งแต่มันนะครับ เอฟ ซี แห้งแต่หยิบกล้องมาส่องแล้วมีความมันในความรู้สึกนะ นี่ฮะพระเดิมๆนะครับ องค์นี้ได้เนื้อแปลกมากเลยนะเนื้อเหมือนกระยาศาสตร์นะครับ นะครับตุ๊บตับนะเห็นไหม นะฮะ นี่เนื้อเหนียวหนึบนะ นี่ทักมาขอรูปเพิ่มแล้วกันเนาะ เปิดเท่ากันนะครับเปิด สี่พันห้าร้อย นะคลิปนี้ สี่พันห้าร้อย ทุกองค์เลยแล้วกันเนาะ อยากซื้อเท่าไหร่ทักทักมาต่อรองเอานะครับผมราคาอยู่จบอยู่ที่ เอฟ ซี สวยน้องนี้นะพิมพ์สวยด้วยนะ พระกดติดแผ่วแต่ดูลึกนะติดแผ่วแต่ดูคม นี่แห้งๆนะแต่เดิมจริงๆนะพระเดิมเหมือนไม่ได้ใช้นะ นะครับ เนื้อหนึบมากเลยนะ นะครับ แกร่งแต่มีความหนึกนะ แห้งแต่มีความนุ่มนะ แห้งแต่นุ่มแห้งแต่หนึกนะฮะ นะพอยกกล้องมาปุ๊บนี่ฉ่ำนะเห็นไหมดูฉ่ำนะแต่ถ้าดูตาเปล่าจะแห้งนะฮะเห็นไหมฮะ คมนะฐานแต่ละชั้นคม แขนนี่เข้าตำราเลยหัวไหล่กิ่ว หัวไหล่ติดไม่ชัดเห็นไหมหัวไหล่ตรงนี้เหมือนจะขาดนะแล้วก็แขนกิ่วนะ อันนี้เป็นบล็อกนิยมเลยนะที่เซียนเขาดูกันนะครับ ฐานแซมวรคังนะ สี่พันห้าร้อย บาทครับผม แห้งๆเดิมๆเนี่ยดูอย่างนี้แห้งนะเห็นไหมแห้งนะนะครับแต่หยิบกล้องมาส่องปุ๊บนี่ นุ่มเห็นไหมหนึกไงนะครับ โอเคประมาณนี้นะครับสี่องค์นะครับวันนี้พระใหม่หมดเลยนะนะครับ ผมเปิดราคาองค์ละ สี่พันห้าร้อย บาท เอฟ ซี อยากซื้อเท่าไหร่ทักมาต่อเอานะครับขอรู้เพิ่มเติมเพิ่มเติมทางไลน์เนาะ โอเคนะครับผม ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ